เพราะช่อง TikTok โซเชียลมีเดียมันโคตรง่ายเลยนะ อย่างแค่คุณทำคลิปเนี่ย คุณเปิดร้านเอาไว้แล้วคุณทำคลิป คุณเปิดร้านแล้วคุณทำคลิป คนที่เข้ามาดูคลิปของคุณ เขาเห็นคุณร้านของคุณ เขาอาจจะสนใจเข้ามาในร้านก็ได้ พอเขาเข้ามาในร้าน เขาซื้อสินค้ามันคุณได้กำไร ซื้อคนเข้าเป็นพันคนเงี้ย แล้วซื้อสัก100คน โอ้โหกำไรบานเบอร์ เป็นสินค้าที่คุณไม่ได้ลงทุนนะ คุณไม่ได้ผลิตสินค้าเอง แล้วคุณไม่ต้องไปลำบากจัดส่งด้วย ถูกป่ะ เพราะว่าร้านก็ไม่มีหน้าร้านที่คุณจะต้องไปจัดการ ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องจ้างคนขาย ถูกไหมนะครับ เพราะว่า TikTok เนี่ยเขาทำให้หมดแล้ว แค่คุณทำคลิปลง แล้วมีคนเข้ามาดูคลิปคุณ เขาชอบ เขาเห็นคุณเปิดร้าน เขาอยากสนับสนุน เขาเข้าไปในร้านค้าคุณ พอเขาไปในร้านค้าคุณ เขาเห็นสินค้าที่ชอบเขาสั่งซื้อ สั่งซื้อเสร็จ คุณได้กำไร โอ้โห มีแต่ได้กับได้